Delivery เนี่ยมันอาจจะมีส่วนอื่นๆของดิจิทัลมันมีมันมีอะไรบ้างที่เราทำการเปลี่ยนแปลงตัวเราบ้าง
ก็อันนี้อยู่ในอยู่ใน learning phase ผมว่าผมจะคุยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันออกมาเป็นรูปธรรม คล้ายๆแบบแบบเห็นภาพได้ชัด เราจะมี loyalty program ซึ่งเป็น loyalty program หลักของ ไมเนอร์ ฟู้ด Thailand นะครับ ในในในแอปพลิเคชัน สิบเอ็ด สิบสอง ที่ผมพูดถึงตลอดเมื่อสักครู่ คือพอเราคลิกเข้าไปเราก็จะเจอทั้งหมด เจ็ดแปด แบรนด์นะครับ เจ็ดแปด แบรนด์นั้นอันนี้เดี๋ยวรวมไปนิดนึงเข้าไปแล้วเจอ เอส แอนด์ พี กับเจอ Bread Talk ไม่ต้องงงนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกนั้นก็จะมี The Pizza Company Swensen's Sizzler Dairy Queen นะครับ เราส่งหมดในแพลตฟอร์มนั้น แต่ถ้าลูกค้าซื้อในแพลตฟอร์มนั้นเป็น digital channel ของเราอันหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ point ไม่ได้โปรแกรม ไม่ได้ loyalty ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้เรากำลังจะทำให้ทุกคนที่เข้ามาใช้บริการในนี้ เรายังได้สะสมแต้มด้วยนะครับ ก็จะมีการเก็บแต้ม มีการสะสมแต้ม เราเอาแต้มไปเป็นเงินสด เปลี่ยนไปเป็นเงินสด ซึ่งเราก็จะใช้ database ของลูกค้าปัจจุบันที่มีอยู่ เพื่อจะต้องส่งส่งส่งแผนต่อ อันนี้เป็นโปรแกรมใหญ่ของเรานะ ก็ก็ก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง digital game ที่เรามีในอนาคต
น่าน่าจะเรียกได้ว่า
ครับ
กลยุทธ์ดิจิทัลของเราเนี่ยก็คือทำไงให้เรา connect กับผู้บริโภคได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่แป๊ดไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปเรื่องอะไรที่ทำให้เราให้หนึ่งคือ
ลูกค้า ครับ ครับ
connect กับ consumer
อืม
ดีขึ้นยังไงใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
แล้วก็สองทำให้ consumer เนี่ยมีความสะดวกสบายในการใช้บริการของเรามากขึ้นได้ยังไงถูกไหมครับ
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เรื่องเอ่อ data
อืม
ที่เราข้อมูลของผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราที่เราเก็บข้อมูลมา Data Analytics ก็สำคัญในการที่เราที่จะได้ทำนายว่าเขาอยากได้อะไร
เอามา
เราจะได้ได้สร้างความพึงพอใจให้เขาได้ถูกใช่ไหม
personalize ไปเลยนะครับ ให้ตรงกับคนนั้นไปเลยนะครับอันนั้นเป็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 นเรื่องนวัตกรรมใหม่
อ่า
ซึ่ง ไมเนอร์ ฟู้ด เราก็ลงทุนนะ เป็นเป็นเราเราสร้างแผนกขึ้นมาเลยเป็นแผนกดิจิทัลทีมเลยนะครับพนักงานก็มากกว่าสิบคนนะครับที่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 อยู่ในทีมนี้นะครับ ก็เป็นอีกแผนกใหญ่ มันจะมีวิดีโอ run อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นภาพเห็นนวัตกรรมต่างๆของของ ไมเนอร์ ฟู้ด นะครับในช่วงโควิด ในช่วงก่อนโควิดนะครับว่าว่าแต่ละแบรนด์ทำอะไรใครเห็นภาพนี้แล้วก็ขอขอให้ แล้วเราก็มี inspiration อยู่อันหนึงโปรเจกต์หนึ่งได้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 ทราบว่าพี่นักข่าวหลายท่านก็คงได้เห็นแล้ว มันอาจจะเป็นการฝันของเราในอนาคตว่าเราจะโตไปถึง delivery ยังไง เราก็มีโดรน delivery ซึ่งโอ้โหทำกันแบบ เอาจริงก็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 มันเป็นเป็น initiative ของ chairman นะครับว่าอยากเห็นภาพให้คนไทยเห็นว่าอนาคตอาจจะมีจริงก็ได้อาจไม่มันไม่มีจริงตอนนี้นะ เพราะมันผิดกฎหมายอยู่เราสามารถใช้โดรนได้ตอนถ่ายทำนี่ผมลำบากมากก็ต้องมีตำรวจยืนคุมเลยว่าโดรนนี้มันขึ้นไปต้องเป็นโดรนเปล่าๆนะฮะแล้วใครเห็นที่มันมีกล่องพิซซ่ากับเกาะไปด้วยจริงๆแล้ว เราต้องมาทำไอ้ไอ้คอมพิวเตอร์กราฟิกตอนจบนะครับก็ก็ paint ภาพไปเห็นว่าเราตั้งใจที่จะเป็นเจ้าพ่อ Delivery จริงๆนะเราจะ own กับกับกรุงเทพจริงๆนะครับแล้วก็เงินลงทุนเราทั้งหมดหลาย ๆ อย่าง ก็จะเพื่อเพื่อเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อพัฒนา loyalty program ของของลูกค้าที่เป็นแฟน Delivery ของเรานะครับในอนาคตครับ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วคำถามยอดฮิตเนี่ยผมก็ถามกว้างๆไปละแต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรที่ พี่ๆน้องๆอยากจะ ให้พี่แพทหรือผมช่วยอธิบายเนี่ยเชิญเลยนะครับตอนนี้มีคำถามคำถามอะไรไหมครับ
ครับ
เออพี่แพทค่ะที่บอกว่าทำแอปอยู่ที่กำลังพัฒนาอยู่
ครับ
ถ้ามันเสร็จแล้วเราจะเอาตัวเองออกมาจากแพลตฟอร์มเดิมๆไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าคำว่าแพลตฟอร์มเดิมๆเนี่ย ไมเนอร์ ฟู้ด มีอยู่ทั้งหมดสามแพลตฟอร์มนะหนึ่งก็คือว่าเป็น คนเป็น partner กับเรากันเราใช้ว่า partner กัน ถามว่าเราแข่งกับเขาไหมจริงๆเงินลงทุนคนละคนละเลเวลเลยเราก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นบริษัทต่างชาติที่ใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะพอพอสมควรในการในการ acquire ในการ recruit ลูกค้าใหม่ในการทำโปรโมชั่นลดค่าส่งนะครับจากห้าสิบบาทเหลือศูนย์บาทนะครับทำ drive on top ของ discount ที่ลดอยู่แล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆเราเราทำให้ไม่ได้จริงๆเราเราขาดทุนแน่นอนนะครับเพียงแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราแยกตัวเองออกมาให้มันชัดเจนว่า สิ่งที่พี่พัฒน์จะส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเราจะเราไม่ได้ใช้คำว่าการันตีนะแต่เราจะมุ่งมั่นว่าเราจะต้องทำให้ได้สามสิบนาทีแน่นอนข้อแรก เรื่อง safety เรื่อง hygiene เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเราเราคงไม่อยากให้พนักงานคนที่ไปส่งอาหารเราไม่รู้จักที่มาที่ไปเราต้องติดตามตัวคนส่งได้การแต่งกายชุดการบริการต่างๆต้องต้องอยู่ใน ภาวะที่ที่เรียบร้อยผมคนไม่ใส่ขาสั้นรองเท้าแตะไปไม่รู้ว่าอาหารเราถูก ยังไงไม่รู้ระหว่างทางอย่างเงี้ยอันนี้พี่ก็คิดว่ามันจะเป็นความต่างกันระหว่างแอปของพี่กับแอปของลูกลูกค้า เรื่องที่ สาม คุณภาพของอาหาร Safety Seal ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราเราส่งผ่าน คนอื่นเราก็เราก็ติด Safety Seal นะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่มี Hot Plate นะครับถาดร้อนๆนะครับพิซซ่าที่อร่อยมันก็ต้องร้อนจนถึงบ้านนะครับสามสิบ นาทีก็ยังต้องร้อนอยู่นะครับอย่างเงี้ยเราเราจะให้บริการเฉพาะ own platform ของเราข้างนอกเนี่ยเขา Grab ก็ไม่ลงทุนให้เราอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องมี hot plate ส่งพิซซ่าให้ เพราะฉะนั้นเราเราคิดว่า เราคงต้องไปกับเขาอยู่ stay in game เหมือนกันนะครับ แต่ทำยังไงให้พี่พัฒส่งได้ดีกว่า ส่งได้อร่อยกว่า ส่งได้ปลอดภัยกว่า อันนั้นคือความแตกต่างของเราที่เราพยายามทำอยู่ครับ
คิดว่าในเชิงกลยุทธ์นะครับ เรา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 ทำ เรียกได้ว่า สอง กลยุทธ์ ไปพร้อมๆกัน คือเราก็ยังใช้ Channel ของ Delivery Aggregator อยู่ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพัฒนาปรับโครงสร้าง หรือว่าปรับแพลตฟอร์ม Delivery ของเราเองให้แข่ง